แม่เพิ่งซื้อรถมาขับใหม่ๆก็ขอจอถอดท่ายาก โหไม่ได้หุ้ยหนึ่งพันหนึ่งพัน รอบนี้นะ ระหว่างรองเท้าตาหรือรองเท้าตาไม่แม่เออชิบชิบชิบแล้วอะไรเนี่ยเฮ้ยมีหมาด้วย
โซนนี้สวยแล้วเรียงมาตึ๊ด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 
ฮะ ทำอะไร โอเครองเท้าตาคอเท้าเอาไม่รองเท้าตา โจ แม่แม่แม่ขอขันน็อตหน่อย เอ้ย ขันแล้วล้อมันแน่น เดี๋ยวเอา เดี๋ยวเปลี่ยน นี่นี่นี่ล้อนี้โคตรมันอ่ะอุ้ยนี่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 เข้าได้ไหมโอ้โหทนล้อรอบนี้ใส่ล้อปกติแล้วล้อปกติเหมือนเดิมที่เขาเคยคูก็ นี่คือยางดิฟหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์อุ้ยอุ้ยไล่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 เหมือนเดิมที่เดิมเฮ้ยตอนนี้ใส่ยางมีคุณภาพ นี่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  Legendary Score อ่ารอบนี้กระถางต้นไม้ยายบ้างดีกว่า นี่นี่นี่ยายยายอุ้ย อุ้ยไม่โดน ขันน็อตในตอนนี้รถแน่นมากแล้ว แน่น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 อ้อ ไม่เอารองเท้า อืมขับเล่นรถบังคับไม่จอดอะไรแล้ว เอ๊ะอะไรอ่ะ เฮ้อะไรอ่ะ ขับมา เฮ้ย เฮ้ยได้เดี๋ยวอันนี้อันนี้ เฮ้ย Legendary Score หนึ่งหนึ่งพันห้าหมื่นร้อยล้าน